ปืนอัดขี้ มากเลยโอ้ มาหนึ่งตัวครับผมนะ แจกเข้าไปครับผมเป็นไงครับพลังแห่งปืนอัดขี้ผมเออไฟเออร์เบอร์สตาร์ สวีดับสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อยู่กับผม ดูดแหนมเจ้าเก่าราแดงเมื่อมีคนโทรมาหา อ่ะเมื่อกี้ผมไปคุยกับเพื่อนมาตั้งสามนาทีเลยครับแต่ว่าคลิปก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมโอเค สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ทุกคนอีกครั้งขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆขอให้คนที่กดไลค์นะครับมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเปิดเกมอะไรก็ตามไม่ใช่แค่เกม One Piece Rush ขอให้ไม่เกลือและขอให้คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งให้ลงมือทำเองและสำเร็จด้วยความสามารถของตนเองเช่นกันนะครับผมนะขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันมาและติดตามกันมาขอบคุณมากๆจากใจจริงนะครับผมผมก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำอวยพรนะครับแล้วรอบหน้าเนี่ยถ้าหากว่าผมแจกรหัสเนี่ยคือผมไปปรึกษาพี่ชายผมมาก็อีกหลายๆคนคอมเมนต์เลยนะบอกว่าอยากให้คนที่อยากจะได้จริงๆดีกว่าเพราะบางคนเนี่ยอาจจะเอาไปทำรายได้แต่ผมอะโดยส่วนตัวผมเลยนะผมพูดเลยว่าผมไม่ซีเรียสเลยว่าคุณจะเอารหัสผมไปทำอะไรคุณจะไปขายก็ได้นะครับผมนะคุณจะไปทำรายได้อะไรก็ได้นะครับผมไม่มีความซีเรียสเลยนะแต่สำคัญคือผมอยากรู้เหลือเกินว่าใครเป็นคนได้รหัสกูไปครับผมกูก็ยังไม่รู้เลยนะปัจจุบันนี้นะ <laughs> ตั้งสองรหัสแล้วนะที่แจกไปสองรหัสก็ยังไม่รู้เลยไอ้สองรหัสนั้นใครแม่งได้ไปวะ <laughs> นะครับผมโอเค ตอนนี้มีตัวใหม่นะครับผมตั้งแต่เนี่ยคือผมไปผมก็นั่งนั่งนั่งกินข้าวอยู่ปกตินะครับผมนะเออนั่งกินข้าวอยู่ปกติเลยทีนี้ก็มีน้องทักมาใน Facebook ครับผมนะเออทักมาใน Fanpage บอกพี่แป๊ะครับเอ็ดมาใหม่แล้วครับพี่พี่เปิดใหม่ครับพี่ โอ้โห ลูฟี่ไหนมามาครับท่านผู้ชมครับเออคือแบบทักมาหาผมใน Fanpage ครับผมนะเนี่ยคือ Fanpage ผมนะฮะและสิ่งสำคัญคือผมอยากจะบอกน้องๆที่ทักมาเลยนะหรือบอกทุกๆคนเลยว่าผมเล่นในแอปพลิเคชัน แอล ดี Player นะครับผมนะคุณสามารถที่จะโหลดได้เลยลิงก์ด้านล่าง description นี้ถ้าหากว่าเล่นในคอมนะครับเออโหลดได้เลยลิงก์ด้านล่างนี้ครับผมนะเป็นแอปจำลอง Android บนคอมพิวเตอร์เวลาคุณเล่นในโทรศัพท์เนี่ยครับผมเนี่ยมันร้อนคุณก็มาเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับผมโอเคกับ S มาอัคคีครับผมนะเป็นสายโล่น้ำเงินนะครับสายอึดสายกันธงที่โหดมากครับผมนะเดี๋ยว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 มาดูกันว่าโหดเพราะอะไรวันนี้ผมจะอัดคลิปแค่เปิดกาชาแต่ไม่รู้วันไหนผมจะได้รีวิวผมจะรีบรีวิวตัวนี้ให้เร็วที่สุดในโลกาเลยนะครับผู้ชมผมพูดเลยครับมัสอัคคีโปโตกัส ดี เอส ครับผมนะ นะซึ่งก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเอสมาคีตอนเที่ยงคืนครับเขาเซอร์ไพรส์มากๆเลยครับผมนะเซอร์ไพรส์เวลาญี่ปุ่นเนี่ยกับเวลาของไทยมันต่างกันประมาณสามชั่วโมงนะเออแล้วพอเวลาไทยมาสามทุ่ม อันนี้มันโผล่มาเลยนะกาชานี้ครับผมนะเออถ้าจะไม่ผิดนะพี่เอกพัฒน์เนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเอสบาคีมากๆจริงๆครับผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะซื้อรหัสดองนะครับผมนะสามารถไปติดต่อพี่เอกพัฒน์ชูจิตได้เลยนะฮะคือเขาเป็นคนขายรหัสดองกันเองครับผมซึ่งรหัสนี้ผมก็ซื้อเข้ามาเหมือนกันนะครับผมนะคือพี่เขาใจดีมากแล้วก็กางรหัสได้ด้วยนะครับกางรหัส One Piece Bounty Rush แล้วมีกลุ่ม One Piece Bounty Rush ครับผมนะใครที่ยังไม่เข้าตอนนี้ในกลุ่มมี สี่หมื่นแปดพัน คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสามารถที่จะเข้าไปได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
Okay.
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคอาเซมมากาอาเซมนาเมมานี่ <laughs> ร้องเพลงครับผมท่านผู้ชม
Okay, okay, okay. Got marijuana all in my palms. Got honey mustard all in my jeans.
นี่ครับกางเขนอัคคีกากบาทอัคคี กากบาทอัคคี เสียเลยกางเขนอัคคีกูเสีย กากบาทอัคคี ถ้ากากบาทอัคคี โคตรตลกเลยไอ้สัสเอ้ย step นะครับมีด้วยกันห้า step ด้วยกันครับผมนะใช้ step ละประมาณห้าสิบเพชรครับไม่ใช่ประมาณคือ step หนึ่งใช้ห้าสิบเพชรมีสองราวด้วยกันนะด้วยการที่จะเปิดได้สิบทีครับผมนะแล้วแพ็กการันตีคือแพ็คที่ห้า step ที่ห้าจะได้ S บัตรคีหนึ่งตัวถ้าดวงดีจริงๆผมขอสามตัวแค่นั้นพอนะผมขอสามตัวแค่นั้นพอครับผมนะในการันตีหนึ่งตัว step สอง step สี่เนี่ยคือเขาการันตีสี่ดาวนะครับแต่ว่าไม่ได้การันตีโปรตกัส ดี เอส New Character ตัวใหม่ไม่ได้การันตีตัวใหม่มาดูเรื่องของอัตราการแสดงออกหรือ show drop rate กันดีกว่านะครับ show drop rate นี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอันตรายยาเมเมเหสงตัดจะเตกระสามนี้อีกแล้วนะท่านผู้ชมผมบอกเลยเพราะว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วครับหมัดอัคคีหรือว่า S หมัดอัคคีโปรโตกัส ดี เอส และเมาโก้นะครับผมนะเออเป็นเป็นเป็นสายซับโลที่ซับโลที่แท้จริงคือมี skill heal ด้วยเห็นไหมครับไม่ให้เอาชีวิตเข้าช่วยแล้วจะให้เอาพ่อมึงยังไงเขาว่าอย่างเงี้ยเออไม่ให้เอาชีวิตของเจ้านั่นไปหรอกครับผมแล้วก็กากบาทอัคคีเดี๋ยวมาอธิบายกันอีกทีนะครับผมนะมาทำการเปิดแพ็คแรกกันเลยดีกว่าครับห้าสิบเพชรไปโอ้โหไม่เปิดตี skip มาขอหนึ่งตัวจุ๊บบอดสนิทสิทธิ์หามลงครับผมมาถึงก็ได้ skip เลยครับท่านผู้ชมเออพันห้าเพชรครับผมนะเออพันห้าพี่ว่าไงฮึพันห้าแล้วพี่ว่าไงเปิดตี้อย่างนี้ขยี้หัวใจเอสปัตคีมาหนึ่งตัวมัวมัวไปครับผมนะเป็นคาบาโจครับผมนะคาบาจินั่นเองครับผมนะนั่นก็คือเป็นซันจิอาราบาโตสโตดครับผมนะรอชัสครับผมแล้วก็เป็นเจ้ามาหมาซอสเต็กคาราเมลครับผมนะอาราบาต้าสไตล์ถ้ามาหนึ่งตัวกุกี้เลยนะหนึ่งพันห้าร้อยเพชรห้าพันโอ้โห มีฮอกตายเหี่ยวมาสเกลตังปีครับผม อิสกนาตังเปีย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 ครับผมนะอือ จะตบมือทำไมกูจะดีใจทำไมกูก็ยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเออแต่ว่าก็ได้มีฮอกตาเหี่ยวมาไงเออจูลคิวมีฮอกเจ็ดเคจนสลัดไอสัตว์เอ้ยอย่ามาเลยนี่ครบเซ็ตครับผมนะท่านผู้ชมโอเคหนึ่งตัวสลัวปัมปีครับผมนะรหัสนี้เดี๋ยวก็แจกเหมือนกันนะซึ่งเป็นรหัสของลูฟี่ลอเดโรซ่าแล้วก็เป็นรหัสของคิงเนมอนนะครับมีแบบมีอยู่ในรหัสเดียวเวลร้อยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวแจกนะครับผมนะ skip ไปบอร์ดครับกูว่าแล้วไงครับผมนะบอร์ดสนิทสิทธิ์หามเจ้าเลยครับงานนี้โอเคแต่เนี่ยคือได้หนึ่งตัวแน่นอนแต่ขอเปิดตี้ถ้าเปิดตี้เนี่ยเรายังมีสิทธิ์ได้ห้าตัวขึ้นเออนั่นแหละสามตัวมาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนสามตัวโอ้โหบัจจี้ครับผมนะบูจิครับผมนะบัจจี้บัจจังครับผมนะและเป็นบัจจี้อีกแล้วเฮ้ยมึงจะมาสองตัวหาปีมึงเหรอไอ้ห่าบัจจี้อีกตัวดิเอ้ยลูฟี่ครับมังกี้ดีลูกอนครับผมบ้าเปล่าเพื่อน เฮ้ยโคลาซอนคุณโคลาซอน มึงจะมาหาปีมึงเหรอผมเคยทำคลิปคุณโคลาซอนไปแล้วนะครับผมนะก็ไปดูกันด้วยละกันนะใครที่ยังไม่ดูนะครับผมนะคือก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเหมือนกันนะถ้าเล่นดีๆเนี่ยถือว่ามันเป็นสายป่วนดีกว่านะครับผมอาจจะไม่โหดแต่ป่วนป่วนดีเหมือนกันนะครับป่วนใช้ได้เลยนะครับผมเออแล้วก็ซับเพื่อนด้วยซับถามซับโอเคไหมก็ถือว่าโอเคนะ เออถือว่าโอเคครับผมนะโอเค ไอ้ step มัน step แค่ step ที่สี่นะผมคิดว่า step ห้าเมื่อกี้ผมขอโทษทีที่บอกว่าจะได้แน่นอนหนึ่งตัวครับผมนะโอเค step ห้าครับผมนะกูเปิดตี้หน่อยโอ้โหอย่างเงี้ยมีโอกาสได้สามตัวขึ้นกูขอสามตัวพอ โรบินครับผมนิโกโรบินครับผมนะและ โยซากุโยซาคุครับผม จอนนี่มาด้วยโอ้โห ฮิวงูมะครับผมนะฮิวมะนั่นเองครับผมนะดีจังโก้ครับไอจอนภูเขาขี้ไก่มันจะมาทำอาหารในดีจังโก้ขี้เกลือโอ้ แหละ อันสดากันไอ้ปังซีต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนโอ้โห โปรโตกัส ดี เอส มาคีวานาบี เอส เย่ คือผมชอบมากเลยนะมันเป็นอะไรที่แบบว่าคือเป็นวันเกิด S ด้วยแล้วก็มีโปรโตกัส ดี เอส ตัวใหม่มาด้วยครับผมแล้วก็มีเมาโกรมาด้วยนะครับผมนะเป็น เขาเรียกว่าเออหัวหน้ารบหน่วยที่หนึ่งนะครับผมนะโอ้โหมันสุดมากจริงครับผู้ชมนะครับ กูเหนื่อยใจฮะกูเหนื่อยใจคือมัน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 เท่แล้วมันสุดตรงไหนหรือว่าท่านผู้ชมมันสุดตรงที่ว่าท่านผู้ชมสังเกตนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหมมี S ด้วยนะหนึ่งตัวแล้วก็มีเมาโกรซึ่งเป็นไฟสีฟ้านะไฟสีแดงครับมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากครับผู้ชมครับผมนะกูข้ามแม่งเลยกูขอสองตัวยก สองตัวไอ้สัสโอ้ยเยี่ยมเลยเดินไปดิครับพี่น้องหยับเข้าไปครับผมนะสองตัวครับผมนะโอ้ยพันห้าเพชรอย่างเงี้ยคุ้มอยู่ท่านผู้ชมขอสองตัวกูข้ามไปเลยโจ้เขาให้บอสนิทสิทธิ์หามลงกูรู้อยู่แล้วว่าบอสนิทสิทธิ์หามลง <laughs> โอเคไปกันต่อครับผมนะ ห้าสิบเพชรกระเลสเจสโต โอ้โหข้ามไปโจ้โอ้โหเปโรนาตัวเยสกิฟครับผมนะมาทำไมไอ้บ้านนาลานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา มีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงให้คนข้างหลังนั่งน้ำตาล่วงมันเจ็บในสเก็ต โอ้โห ปุ่มพวงรู้หรือเปล่าเอ้ยนานใคร ให้ไปเมืองเงามันสูกสกาวกลับมา ทำไม ลูฟี่ตาโล่งมาหาป้ามไงฮะ คงจะโดนกอบติ้งไปหรือไงเจ้า สองตัว โอ้โหหนึ่งตัวถึงเดินนาเศร้านะ นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันนะยังจำได้ไหมเป็นคุณนายอีวานาแปดสิบ เฮ้ยช่างน่าสงสารเสียนี้กาไรเอ้ยทำเป็นเศร้า ให้เราเอาใจดูแพ็คนี้ครับอัตราการออกครับผมนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วโอ้โหไปครับผมห้าสิบเพชรน้ำตาที่ไหลใครก็ขอหนึ่งตัวสกิปมาโจ๊ะ โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยไปอีกห้าสิบขมิบรู้ตูดครับผมไป ฮึบปาร์ตี้ไม่ตีมาสกิป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผมโอ้พลังแห่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องมาหน่อยสงสัยมันต้องใช้คาถาท่านผู้ชมจริงๆคาถาแห่งโปรโตกัสดีอัสครับผมนะ โอ้สนากังเตสนากังโตสนากังกีสนากังกู ปืนอัดขี้ โอ้โหพลังแห่งปืนอัดขี้ไม่มาว่ะหนูน้อยคายะมาแทนโอ้โหปืนอัดขี้กูครับผมนะอยากได้ปืนอัดขี้มากเลยครับผู้ชมนะ เอ้ยพลังแห่งปืนอัดขี้ใช้ไม่ได้ว่ะโอ้โหบอดอีกครับผมนะไปเรื่อยๆเลยกูบอดเรื่อยๆเลยครับผมท่านผู้ชมตอนนี้อ่ะต้องบอกก่อนว่าเราโดนไปแล้วนะครับผมทั้งหมดห้าร้อยเพชรเจ็ดร้อยเพชรนะครับโดนเจ็ดร้อยเพชรแล้วนะครับซึ่งกลับว่าตอนนี้เราได้มาเลเวลแปดสิบนะครับเราต้องขาดอีกสี่ตัวถ้าหาได้อีกสี่ตัวเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เราได้ครบเวลร้อยนะเราจะหาให้ได้เวลร้อยเลยนะโปรตุกัส ซี เอส โอเคพลังแห่งปืนอัดขี้ โอ้โหรุจิ พอละกูเลิกทำเอฟเฟกต์ละ กูเลิกทำเอฟเฟกต์ละจริงๆมันไม่ได้อะปืนอัดขี้เนี่ยยังไม่ได้อีกอะครับผู้ชม โอ้โหการ์ดดำมาอีกอันหนึ่งครับผมนะโอเคกูไปเปิดโซโลขี้ไก่กันนะครับผมนะทำคลิปไปแล้วนะและแจกไปแล้วด้วยนะครับยินดีกับคนที่ได้อีกครั้งนะครับผมนะใครได้อยากให้มาบอกผมหน่อยนะผมก็อยากจะรู้ว่าเออน้องได้ผมก็ดีใจด้วยนะครับผมนะเออเอาไปทำอะไรเอาไปขายก็ได้นะครับ เออจะมีคนซื้อหรือเปล่านะครับผมนะประเด็นคืออย่าไปกดราคาเยอะนะครับผมนะเออจะกดราคาก็ แต่ตลาดมันตายแล้วตอนนี้นะครับวันพีชเมื่อก่อนแชงส์เนี่ยผมหาซื้อรหัสแชงส์เนี่ยรหัสหนึ่งเป็นหมื่นนะครับผมนะซึ่งแพงมากเลยโอ้ มาหนึ่งตัวครับผมนะ แดบเข้าไปครับผมเป็นไงครับพลังแห่งปืนอัดขี้ผมเออปืนอัดขี้ผมใช้ได้จริงวะท่านผู้ชมโอ้ย แม่ง ปืนอัดขี้กูใช้เมื่อสองรอบที่แล้วแต่มาเฉยครับผมนะท่านผู้ชม โอ้โหไปครับผมเนี่ย แปดห้าแล้วอีกสามตัวสามตัวผีไม่มัวไม่มาครับผมนะอีอาวีด้ามจะมาบ้าน ป้ามึงโสสักกาเว้ยงามไส้ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วเปิดตี้ไม่ตี้ก็มาเว้ยโอ้ไม่มาว่ะครับผู้ชมมันบอดว่ะ ผมว่ามันชักเริ่มหนักกว่าแล้วครับนี้ไอคนที่ได้ไปอาจจะไม่มีเพชรเหลืออยู่ก็ได้นะครับผมนะเฮ้ย skip ไปเจ้าโอ้โหไนท์แมร์ลูฟี่ว่าเจ็ดสิบ มึงจะมาเจ็ดสิบหาไปมึงเลิกงามเซ็ต ไป เออตีมา skip มาเอ๊ะโอ้โหลูฟี่ตาโร่ครับผมหน้าแปดสิบไปแล้วครับผมนะหืม ไอ้งามโซโกเอ้ยถ้าหากว่าพร้อมแล้วกูขอเอสอีกตัวเดียวพอเพื่อนเอ้ยโอ้นาโมตาสามะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ skip ไปเอ็ดมาจึ๊โอ้นามาซอสเต้คาราเมลโอนามาซอสเต้คาราเมลครับผมนะ
อีโอนามะมึงจะมาหาป้ามึงเหรออีห่าจิเก็ตเลยไปครับผมนะ skip มาโด ไอ้บอสนี่สิถามเล่าครับผมนะหมูอยากแดกเหล้าเลยถามเหล้าทีเดียวครับผม สามสองหนึ่ง skip มาขอหน่อยโอ้โหนามาสเต็กคาเมลทูเยสครับครับผมนะ เริ่มโมโหโกธานะเว้ยอย่าให้กูเราจริงนะเว้ย พลังแห่งความโมโหโกธา skip โอ้โหบอสนี่สิถามเหล้าครับผมนะไอ้ชี้กูเมาแล้วมั้งกินแต่เหล้าเนี่ยฮะชีวิตกูมีแต่เงินมีทองมีแต่เฮ้ยเฮ้ยกูมากันตับทับฟักกันวันบีแล้วก็เราแบ่งเช่าในไงคนดีเราก็ถึงหนึ่งพันมันก็ไม่มี โอ้โหไอ้เกมมันมัน nothing yeah I getมันมัน nothing I getมันมัน nothing wow I getมันมัน nothing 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 โอ้โหชีวิต บอกสิสิแถมลงเลย nothing เลยกู skip ไปจ้าโอ้โหไอ้เหี้ยมันจะหมดแล้วอ่ะพ่อมดิ พันห้า เหลือร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยจะหมดแล้ว
เงาโล่เหรอวะ ฮะกูถามมึงหน่อยเงาโล่ไว้สัตว์ ไม่มี นิโคโรบินโซโซมึงจะมาทำเหี้ยอะไรวะนิโคโรบินอียิก เหลือร้อยครับผมขอหน่อยขอสองตัวแล้วกันแพ็คเนี่ย ถ้าได้สามตัวจะดีเป็นพระคุณมากโอเคสามตัวจงมา skip ไปเดี๋ยวหลับตาไว้ สามสองหนึ่งลืมตายังมองไม่เห็นสามสองหนึ่งไปครับโอ้โหรุจิ ซี พี ไน ตัวสุดท้ายครับผม สามสองไม่ตีแต่มีหนึ่งตัวหนึ่งตัวไม่มีได้ตัวเดียวครับผู้ชม ถ้ากลับได้แค่เวลแปดห้านะครับผมนะไอ้เชี่ย ล้าวจัดพันห้าเพชรอะมันเอาไม่อยู่จริงๆครับผู้ชมผมพูดเลย หนึ่งพันห้าร้อยเพชรนะครับเอาไม่อยู่นะครับโปรตุกัส ดี เอฟ ตัวนี้จะให้เวลร้อยยากครับผมนะโอ้โหมีซันจิใหม่กับโซโลใหม่ด้วยเอาไปปั้นต่อได้ด้วยนะถ้าหากว่าแจกนะ แต่ยังไม่แจกนะใจเย็นก่อนโอ้โหท่านผู้ชมคลิปนี้ขอขอบคุณมากๆจากใจจริงที่รับโดนจบเพียงแค่คุณกด like subscribe เนี่ยก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยและเจอเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนกับกาชา หมัดคีเอสโปรตุกัส ดี เอส เจ็ดเป็ดยากจริงครับผมท่านผู้ชมขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าและขออภัยในเสียงรบกวนล่วงหน้าและสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งครับผมนะโอ้โหท่านผู้ชมคันไข่แล้วบดมหอมไข่เลยงามใจเออเออแล้วเมื่อไหร่มันจะมันจะเสร็จไหมเนี่ย เออผมเล่นในแอปพลิเคชัน แอล ดี Player นะมันสามารถบอทได้ด้วยเนี่ยกดเป็น macro กดนะครับผมเนี่ยผมผมกดเองให้มันกดเองนะเห็นไหมซึบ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 ครับผมนะ โอ้ยตัวละครครับผมนะ S กูอยู่แล้วนะ S มันนะคีกูแปดห้าจริงด้วยท่านผู้ชม ได้แค่แปดห้าจริงท่านผู้ชมโอ้โหร้อยสี่สิบมีแค่ร้อยสี่สิบด้วยเศษ boost ได้อยู่นะท่านผู้ชมโอเค boost ไปเลยแล้วกันนะ ต้องเล่นแบบนี้เลยวะต้องเล่นแบบแบบแบบแปดห้าเลยแล้วท่านผู้ชม จริงๆคือ พูดพูดพูดว่าถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะครับผมแต่ว่าก็ต้องทำใจท่านผู้ชมโอ้โห boost ไม่ถึงด้วยครับผม boost ไม่ถึงด้วยท่านผู้ชมครับ จี๊ดเลยกูจี๊ดจี้เลยอ่ะ วันนี้ boost ถึงแต่เกาะ boost ไม่ถึงครับผมนะ โอ้โหขาดเกาะอันเดียวสิบห้าอัน skill up เต็มได้ไหมโอเคได้อยู่ โอ้กางเขนนักคีโอเคได้อยู่ครับได้แค่สี่ กูต้องการกางเขนเต็มด้วยขาดที่แค่นี้อีกเออดีจริงๆเว้ย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอจากลาไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหคลิปนี้เจ๊งนะพูดถึงอะพันห้านะครับพูดเลยนะฮะ The สูตรแต่ความจริงไม่สูตรกูเจ๊งไอ้เหี้ยไม่สุดว่ะ เอ้ย พงได้เลย
ฉันเหมือนกับคนที่ตายวันที่ไม่มีเธอทำไมกูเจ็บช้ำ กูนั่งฟังเพลงรักเพลงอกหักแม่งทุกวันน้ำในตาของกูมันไหลออกมาทุกๆคำยังคิดถึงเธอตลอดเธอแม่งมุดหัวอยู่แห่งวันไหนกันกูพำเพ้อถึงเธอตลอดเวลา ช่วงชีวิตที่ได้